กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับช่องพีซันทีวีนะครับวันนี้จะมารีวิว map ลิฟต์นะครับ เป็นอะไรที่ perfect นะครับ สุดยอดมากครับ เลือกชั้นได้ด้วยนะครับ มาดูนะครับ สมมตินะครับ ผมจะไปชั้นสามนะครับ ก็กดปุ๊บนี่ครับ มีปิดประตูด้วยครับ สุดยอดมาก ก็ขึ้นไปนะครับ ชั้นสามมันก็จะมีเขียนบอกด้วยครับ ว่าชั้นนี้ชั้นนี้นะครับ เราอยู่ชั้นไหนครับ สมมติผมจะไปชั้นสี่ก็กดเลยครับ ขึ้นชั้นสี่เห็นไหมประตูก็จะเปิดให้ด้วยนะครับ สุดยอดมากครับ ผมจะกลับไปชั้นหนึ่งเหมือนเดิม ผมก็กดป้าย เอาผมไปไม่ทันนะครับ ก็ลงตรงนี้เอาก็ได้ครับ ก็เราค่อยๆลงมานะ ก็แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นี่ครับ ทั้งหมดวงจรเลสโตนนะครับ ก็ถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หมาเห่าข้างบ้านนะครับ จอเลสโตนของมันนะครับ ถ้าใครใต้คลิปลิงก์ description เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อไปนะขอบคุณครับ